หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ
เรามาฉลองวันครบรอบกันใหม่เถอะนะเธอ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนปีก่อนๆเลย
เออที เธอยังทำไม่ได้อะ เธอยังติดภาพ ว่าทีไปทำแบบนี้กับคนอื่น
ไม่เป็นไร ทีเข้าใจ
ทีสัญญากับเธอได้ไหม ว่าทีจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
ทีสัญญา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทีจะไม่ทำแบบนั้นอีก ทีจะมีแค่เธอคนเดียวนะ
มีอะไรเหรอ ทำไมโทรหาพี่ตั้งหลายสาย
ต้องมีอะไรด้วยเหรอครับ ปกติเราก็คุยกันเกือบทุกคืนนี่
ทำอะไรอ่ะ
ทำอาหารเช้าให้เธอไง เมื่อคืนตอนที่กอดกันน่ะทีว่าเธอผอมลงนิดนึงนะ ก่อนไปออฟฟิศอย่าลืมกินด้วยนะ งั้นที่ไปก่อนนะ
เดี๋ยว วันนี้ไปออฟฟิศด้วยกันสิ ไม่ต้องแยกกันไปหรอก
โอเค งั้นกินเลย
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
พี่กลับไปดีกันแล้วใช่ไหม
อืม พี่กับพีเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ การที่เขาจะทำอะไรผิดพลาดบ้างอะ พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา พี่ไม่อยากจะเอาความผิดพลาดของเขา มาลงโทษเขาทั้งชีวิตอะ มันจะใจร้ายเกินไป
แต่ความผิดพลาดที่พี่บอก มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะพี่
พี่รู้ แต่เขาก็ทำให้พี่เห็นไงว่าเขารู้สึกผิดจริงๆ แล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะไม่ทำอีก
รู้ได้ไงว่าเขาจะทำตามสัญญา
พี่ไม่รู้ พี่ก็ไม่มั่นใจหรอก แต่ว่าเขาคือสามีของพี่ พี่ควรที่จะไว้ใจเขา แต่ถ้าหากเขาทำไม่ได้อย่างที่เขาพูดอะ พี่ก็จะได้รู้ไงว่าพี่ไว้ใจเขาไม่ได้ และถ้าถึงวันนั้น พี่ก็จะเดินออกมาจากเขาโดยไม่ลังเลเลย
พี่มั่นใจแล้วใช่ไหมครับ งั้นพี่บอกผมหน่อย ว่าหลังจากนี้ผมต้องทำยังไง
กลับไปอยู่ในที่ของวิทย์ อย่าข้ามเส้นมาอีก พี่ก็จะไม่ข้ามไปเหมือนกัน
ได้พี่ ถ้านั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการ ได้ วิทย์จะกลับไปอยู่ในที่ของวิทย์ วิทย์จะไม่มายุ่งกับพี่อีก จะไม่มาให้พี่เห็นหน้าอีก
พี่ควรจะเชื่อเราใช่ไหม
ผมว่าอันนี้พี่เธออาจจะต้องเป็นคนตอบเองนะครับ โทษทีว่าแฟนกู
ใช่เหรอถ้าเป็นแฟนมึงอ่ะ จะให้มันนั่งอยู่คนเดียวได้ไง
ไม่เสือกดิ
เอ้าไอ้นี่มึงนั่นแหละเสือก
เฮ้ย วิทวิทวิททำไมพี่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยวะ
คุณเธอคะ คือวิทย์แผนกไอทีเขาส่งจดหมายมาลาออกทางอีเมลอะค่ะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวเธอมานะ
เธอ จะไปไหนอะ
พอดีเธอนึกขึ้นได้ว่าเธอลืมของไว้ที่บ้านอะ
ลืมอะไรเดี๋ยวทีไปเอาให้ก็ได้
ไม่เป็นไร ที่อยู่ทำงานเหอะ
เธอ ไปแล้วจะกลับมาใช่ไหม
อืม
พี่อยากให้เรา ลองมาร่วมมือกัน ทำให้ทีกับพี่เธอเลิกกัน